สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลแคทนะคะ วันนี้นะคะแคทก็อยู่ที่โชว์รูม Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็อากาศแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกปรอยๆนะคะ ดูบรรยากาศ ดูท้องฟ้านะคะ ดูท้องฟ้าของเรา ตอนนี้ก็ ฝนกำลังจะตกปรอยๆ แต่ว่าเซลแคทนะคะ ก็อยากจะมาถ่ายคลิปนะคะ มาถ่ายรีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ อดใจไม่ไหวจริงๆค่ะ เพราะว่า รถคันนี้นะคะหล่อมากนี่ค่ะ ก็อยู่ด้านหลังของเซลแคทนั่นเองนะคะ นี่เห็นแวบๆก็ดูหล่อแล้วใช่ไหม วันนี้นะคะแคทก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่าเป็นรถรุ่นไหนแล้วก็ต่อตัวถังแบบไหนนะคะ นี่หล่อไหมล่ะ เดี๋ยวเรากลับกล้องไปดูกันนะคะว่ารถคันนี้นะคะ ต่อตัวถังแบบไหนแล้วก็แต่งอะไรไปบ้างนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัว FRR 210 แรงม้าของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดิบขายดีของเราเป็น6ล้อขนาดกลางนะคะ ตัวนี้ก็ เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ 5,193 ซีซีค่ะ แล้วก็มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 637 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็ ให้รอบสูงสุดอยู่ที่ 1,600 รอบต่อนาทีนะคะ เป็นแรงบิดที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มีรอบที่ต่ำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คันนี้นะคะก็มาแบบหล่อๆกันเลย ก็เรามาดูนะคะ อันนี้ก็เป็น FRR รุ่นใหม่นะคะ เริ่มจาก ข้างหน้ากันเลยนะคะ โฉมใหม่ Minor Change นะคะของ New FR 2022 นะคะ ก็จะเปลี่ยนไฟทั้งชุดเลย นะคะ ก็จะเป็นไฟ LED ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ ต่ำไฟสูงไฟหรี่นะคะ รวมไปถึง ไฟตัดหมอกนะคะ นี่ก็ดูแบบ สว่างไสวนะคะ ดูแบบชัดเจนเลยนะคะ ดีไซน์ก็สวยหรูหราขึ้น ดูทันสมัยขึ้นนะคะ
ในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้านะคะก็เปลี่ยนนะคะเป็นกระจังหน้าเป็นเลสนะคะ ซึ่งตัวเดิมนะคะที่มากับโรงงานนะคะ จะเป็นสีเงินนะคะ สีเงินด้านหรือว่าสี matte silver นั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับชุดยึดย้ำกันชนนะคะ เป็นเลสทั้งชุดเลย สวยงามมากๆเลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกรอบป้ายทะเบียนนะคะ ก็เป็นเลสเหมือนกันนะคะ เงาวับเลย เรามาดูที่ปัดน้ำฝนนะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นเลสนะคะ แล้วก็มีลวดลายด้วยนะคะ เป็นลายดอกไม้หรือดอกซากุระนั่นเองนะคะ ก็ให้ความสวยงามนะคะ
ต่อมาเป็นไฟนะคะ ไฟด้านบนนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นไฟ 10 ดวงนะคะ เป็นไฟ LED นะคะ สีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูนะคะ สลับกัน มี2โหมด มี2สีนะคะ กระจกนะคะ กระจกก็ชุบโครเมียมนะคะ สวยงาม เรามาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างก็แต่งอะไรไปบ้างนะคะ
นี่นะคะ ก็ดูรวมๆแล้วแบบหล่อมากเลยนะคะ ของคันนี้นะคะ แล้วก็มีเสริมด้านข้างนะคะ เป็นบันไดข้าง เบ้ามือจับนะคะ ก็ชุบโครเมียมนะคะ มาดูในส่วนของล้อนะคะ ครอบดุมล้อด้วยรูปดาวนะคะ แล้วก็ตัวครอบน็อตนะคะ ก็จะใช้ในโทนสีขาวนะคะ เพื่อที่จะให้เข้ากับตัวรถนะคะ ก็ดูสวยงาม ดูสะอาดสะอาดคลีนนะคะ ก็มาดูในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ก็จะย้ำหมุดนะคะ แล้วก็เลสเป็นลายดอกไม้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนมอไซค์นะคะ ก็จะเป็นเลสกล่องนะคะ นี่เพิ่มความสวยงามแล้วก็
ถังน้ำมัน
ครอบถังน้ำมันด้วยสแตนเลสเช่นเดียวกัน
ก็ครอบด้วยสแตนเลสนะคะนี่ ก็เรียกได้ว่านะคะ แบบรถคันนี้นะคะ แต่งแบบพอดีนะคะ แต่งแบบว่าไม่เยอะเกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังท้ายกระบะนะคะ ก็จะติดไฟ LED นะคะ
แล้วก็ จะมี ไฟ ทับทิมนะคะเล็กๆ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากได้รถบรรทุกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีตกแต่งท่อด้วยนะคะเป็น ตกแต่งท่อไอเสียนะคะเป็นรูปตัว S นะคะ นี่ ค่ะ อยากได้แบบไหนนะคะบอกเซลล์เลยนะคะเซลล์แคทสามารถจัดให้ได้ทุกความต้องการของลูกค้านะคะอยากแต่งแบบไหนอยากได้แบบไหน สั่งเลยค่ะไม่ต้องเกรงใจนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะรถบรรทุกนะคะ ในทุกๆรุ่นนะคะสามารถสอบถามเซลล์แคทกันมาได้เลยนะคะที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ 0947966961 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็นำรถสวยๆนะคะมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ